แอป Play Store ของคุณเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วหรือยัง ถ้ายัง งั้นเรามาอัปเดตกันค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตแอป Play Store ของเรากัน ให้แอป Play Store ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ วิธีการเช็ค และวิธีการอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเรามารับชม อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Play Store ค่ะ จากนั้นให้เราไปที่รูปโปรไฟล์ มุมบนขวามือ และไปที่การตั้งค่า จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ ให้เรากดไปที่คำว่าเกี่ยวกับค่ะ กดแตะไปหนึ่งทีนะคะ จากนั้นก็ทำการเลื่อนขึ้น เราจะเห็นคำว่าเวอร์ชัน Play Store เพราะฉะนั้นถ้าหากของใครที่มีคำว่าอัปเดต Play Store ก็ให้กดไปที่คำว่าอัปเดต Play Store ค่ะ จากนั้นถ้าเขาให้เราอัปเดตนะคะ ก็อัปเดตต่อไป แต่ถ้าหากของใครเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็กดคำว่ารับทราบ เพียงเท่านี้นะคะ Play Store ของเราก็จะกลายเป็นเวอร์ชันล่าสุด และก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆใช้งานง่าย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ